เอาละครับผมพี่น้อง บรรยากาศบ้านสวนครับ ถ้าจะเมาไปได้เมาไปแล้วนะจะไปเงา
ไปปั่นกัน
สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะปามาบ้านสวนครับวันนี้อยู่บ้านสวนบรรยากาศดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะปามาซ่อนกุ้งครับที่ไอ้สระหลังบ้านนะครับนี่ได้เมนูกุ้งเต้นก็ เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับอย่างแรกเขามีอุปกรณ์ขึ้นนี่ครับ สวิงกับถังครับก่อนให้เอากุ้งเต้นเอาเก็บผักก่อนครับผม <laughs> อันนี้ครับผักปลอดสารพิษครับ เราจะเอานี่ก่อน ผักไผ่หอมดวนกันนะครับเนาะหัวกุ้งมันเขาถึงได้แน่นอนครับได้หนักได้น้อยไปหมดเรื่องครับเนอะนี่ผักปลอดสารพิษเลยครับหมูอี้ปอครับไปพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราไปวัดดวงกันไปซ่อนกุ้งนะครับไปติดตามครับ
เดินไปเดินไป
ลุย ที่จะดีเฮาเศรษฐีเนี่ยมะ เอาบอก
เอาแล้วได้ตั้งเจ้าแล้ว
สวัสดีครับผม
ได้อะ เนี่ย
ได้ตั๋วครับ
อ๋อ ไอ้อย่าป่ากูเหรอ
นี่กุ้งตั๋วครับ
ตะเด้ง
เสียงนั่งแล้วบอก
เอาไป ผมไม่เห็นนะกะ ได้ก็ เหรอ มีนี่
ได้ครับ
เนี่ยได้เหรอ
ได้มาสองตัวครับพ่อแม่พี่น้อง
มันโฟกัสดีๆโฟกัสดีๆกลับกันกลับไม่ก่อนเนี่ยฟุตซอยอ่ะ
นี่เหรอ
เนี่ยสอบตัว
แนมสองตัวครับ
เอาเต็มถังกันนะ เนี่ยเอาเต็มถังนะ
จุนอิ่มนี่อิ่มไปอิ่มเหงาฮะเดี๋ยวเฮ้ย
เอาลงแล้ว
เสียงพูดดีแต่เสียงเขาแหละ
เนี่ย
อีน่ะ
ต้องได้อะมันต้องได้อะเราเนี่ย ได้เหรอ ได้ไหมล่ะ ได้กี่ตัว
หนึ่งตัวครับ
เกือบเต็มแล้วนี่ หนักอยู่เหมือนกันนะอันนี้ในบ่อนี่เราเนี่ยครับนั่นไง คิดดู
หมออีก็เมาแล้วครับ ไป
โอเคครับนี่ จากไปตักกันมากว่า1 ชั่วโมงนะครับ <laughs> ได้ประมาณปอกข้อออกมาพอ
เดี๋ยวไปดูผลงานครับผมแป๊บหนึ่งครับ มาแพ้ ถ้าจะเมาไปเรียกเมาไปแล้วนะอีไปอีเงา ได้ เอาละครับหลังจากเราไปตักกุ้งตั้งหลังมานะครับนี่ครับที่เราได้มาวันนี้
หน่วยเดียว
ได้นิดหน่อยครับ เดินไปปรุงครับเครื่องปรุงมีอยู่ มีน้ำปลาชูรสนะครับข้าวคั่วมะนาว ตะไคร้พริกป่นแล้วก็หอมด้วนนะครับ เราจะปรุงเลยนะครับ เดี๋ยวเอาทุกอย่างใส่ในนี้ก่อนเนาะ ชูรสในมืออีพอแล้วครับ ข้าวคั่วครับ พริกป่นครับ ตะไคร้ครับมะนาวครับ น้ำปลานะครับ
จุโล สูตรนี่มันได้เขย่าว่าจะได้มันใส่กระมังนี่
อ๋อมันได้ครับมันได้น้อยครับ กุ้งมันแบบปอเต้นครับ
ข้าวคั่วนะ
โอเคครับเป็นไงบ้างครับ หอมดวนทรายแล้วครับ ไผ่แล้วครับ
ผมโดนหนักกว่ากุ้งเลย
อันมันแบบปอกินครับ
เอา
โอนแล้วครับผม ได้แล้วครับกุ้งเต้นนะครับ ลองชิมครับ
ตัวเดียว
สุดยอดครับ เดี๋ยวขอล้างหน่อยครับผม
ยังไงล่ะน้ำลำไยอะ
อันนี้น้ำลำไยครับ สำหรับกุ้งเต้นไหมครับ
ลำไยขวดเขียว
เดี๋ยวเราจะลองชิมเป็นพิธีแต่ว่านะครับเนอะ <coughs> น้ำลำไยครับ ได้กุ้งสักตัวครับ
ทำไมมันก็
สุดยอดครับ
อย่างนี้ เดี๋ยวนะ แต่ให้น้ำปลา
น้ำปลาครับ เหมาะครับผมไม่น้อง ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามในเพจแดกได้แดกดีทั้งใน Facebook YouTube นะครับผมขอติดตามว่าคลิปหน้าจะทำอย่างครับผมคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ